เอ๊ ลุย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 
ออกรถแล้วนะคะ วันนี้โตโยต้ารีโวนะคะกราบขอบพระคุณพี่รีนะคะ พี่หญิงนะคะ ที่ประสานงานให้ตั๊กแตนได้รถคันนี้มานะคะ ขอบคุณโตโยต้าสระบุรีนะคะ พี่หญิงคนสวยคนงามในใจน้องมาก ๆ เลยนะคะ กราบงามๆเลยค่ะ การดูแลดีมาก perfect เลิศค่ะ ได้รถใหม่ออกรถใหม่โตโยต้ารีโวออกจากสาขาหนองแคสระบุรี พี่หญิงนะคะ พี่หญิงขอบคุณมากๆเลย แม่แม่มาแล้วมาจำรถแม่ ทิพย์ครับ ขึ้นรถใหม่ขึ้นรถใหม่ให้พี่ทิพย์ขับ พี่ขับดีกว่าหนูใส่ส้นสูง โอ้โหกว้างนั่งสบาย โอ้โหพร้อมค่ะลุย let's go แข็งแกร่ง อึดทนแข็งแรงขนเยอะนี่เลย โตโยต้ารีโว
มาพร้อมกับคอกเลย
ใช่ ฟังก์ชันเต็ม มีรถกับเขาเลยเว้ย เอาไว้ขนของขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าสวนเด้อ
ใช่ค่ะ
นี่
แล้วก็แม่มาด้วย
ใช่ ออกรถใหม่ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังไปเลยสิจ้า
เนี่ย อุ้ยแอร์เย็นเนาะแบบรถอ่ะ